สวัสดีทุกคนครับ ผม REMULESSS หาผมเจอไหม ผมอยู่นี่ ผมมีเรื่องจะบอกให้ทุกคนฟังก็คือ ผมจะเปลี่ยนแนวคลิปของ CE Server ผมไปนั่งครุ่นคิดมาหลายวันแล้วว่าผมจะทำ CE Server เป็นไกด์แล้วผมก็ทำ one one เพื่อเธออีกทำไมวะ คือมันเป็นแบบ double guide ครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันซ้ำซาก ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ความรู้สึกของผมที่ผมนั่งทำคลิป CE กับคลิป one one ผมรู้สึกเหมือนกำลังทำคลิปเดิมกันอยู่ เพราะงั้นต่อจากนี้คลิป CE Server ของผมก็จะเป็นแบบพูดไปเรื่อย พูดแบบความรู้สึกของผมกับตัวละครตัวนี้ คลิปอาจจะสั้นมาก คลิปอาจจะยาวมาก ผมหมดความคิดเห็นตอนไหนก็จบตอนนั้นแหละ ส่วนใน part ของ one one ฉบับเพื่อเธอ ก็ยังจะคงมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไกด์ก็คงจะเป็นฉบับของผมว่าเพื่อเธอแล้วก็ไร้สาระอะไรของผมไปก็ว่ากันไป และเพื่อไม่เสียเวลาเรามาฟังความรู้สึก Orphie ในคลิป CE กันดีกว่า ก็อย่างที่ทุกคนทราบ Orphie เป็นตัวละครธาตุไฟสายโจมตีรุนแรง หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย เรายังไม่มี DPS ธาตุไฟพอดีเลย เปิดน้อง Orphie ดีกว่า เพราะว่าตัวละคร DPS ธาตุไฟในเกมตอนนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซึ่งในมุมมองของผมถามว่า Orphie เอามาเล่นเป็น DPS ได้ไหมก็น่าจะได้แหละ ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละคร DPS ธาตุไฟตัวอื่นเลย แต่ถ้าให้ผมพูดตรงๆเลย Orphie เหมาะไปเล่นเป็น sub DPS มากกว่า หรือก็คือตัว damage รองนั่นเอง ด้วย mechanic ด้วย gameplay อะไรต่างๆนานาที่มัน support ให้ Orphie สามารถทำ damage นอกสนามได้ มันเลยกลายเป็นว่าการที่เอา Orphie มายืนสนามเป็น main DPS ไปเลย มันจะเสียของและไม่ได้ใช้ความสามารถตรงส่วนนี้ นอกจากนี้ตัวละครอย่าง Orphie ยังต้องเน้นค่าพลังงาน ให้เข้าใจ basic ง่ายๆเลยคือสามารถนำค่าพลังงานแปลงเป็นพลังโจมตีแจกให้ทั้งทีมได้ ในส่วนของ skill passive แถวบนก็ให้เป็นค่าพลังงานหมดเลยไม่ใช่ crit rate crit damage เนี่ยตรง A ถึง F เนี่ยเป็น Energy Regen หมดเลย เพราะงั้นไม่ต้องสืบเลยอาวุธประจำตัวนี่แทบจะไม่มีอะไรมาแทนได้เลย ถ้าใครติดตามช่องผมมาตลอดผมจะไม่เคยพูดให้คนดูเปิดอาวุธเลยนะ จะมีแค่มิยาบิกับอาจารย์ยี่ส่วนเนี่ยที่ผมเชียร์ให้เปิด เพราะว่าไม่ค่อยมีอาวุธอื่นมาแทนได้สำหรับผมตราบใดที่เราสามารถหาอาวุธอื่นมาแทนได้แม้ว่ามันจะเบากว่า แต่มันก็ยังมีให้ใช้เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาตู้อาวุธ ซึ่งในกรณีนี้ Orphie ไม่มี คือจริงๆก็สามารถเอาอาวุธสายอื่นอย่างของสาย support มาใช้แทนกันได้ที่เป็นค่า Energy Regen แต่ถ้าเป็นไปได้แล้วคงไม่อยากทำกันอย่างนั้นใช่ไหมล่ะหรือช่างมันค่าฟื้นฟูพลังงานแล้วไปใส่อาวุธของตัวอื่นของสายโจมตีรุนแรงไปเลย มันก็ได้ Orphie อาจจะไม่ได้เบาลงขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆทั้งทีมโดยรวมเบาลงแน่นอน โดย buff ของ Orphie น่าจะแจกทั้งหมดพลังโจมตี 700 ถ้าคุณทำเงื่อนไขผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ได้แค่ 280 นั่นแหละ ซึ่งเงื่อนไขก็คือค่าพลังงานนั่นแหละที่ผมบอก หลังจากที่ผมได้ลองมาแล้วขนาดใส่อาวุธที่เป็นค่าพลังงานแล้ว ก็ยังต้องใส่ช่อง 6 เป็นพลังงานอยู่ดีเพื่อที่จะผ่านเงื่อนไข มีทั้งอาวุธ มีทั้งช่อง 6 ที่เป็นพลังงานแล้ว ก็ยังไม่พอ คุณต้องไปหาแผ่นดิส2เซตที่ให้ค่าพลังงาน 20%อีก ซึ่งในกรณีนี้ผมก็ไปใส่เซตใหม่ที่เป็น 2 เซตที่ให้ค่าพลังงานมา ก็จะได้ buff เต็ม 700 พอดีเป๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องเปิดอาวุธนะ ผมแค่บอกว่าแนะนำเฉยๆว่ามันมีก็ดี เพราะสำหรับผมผมคิดว่าการที่เรามีตัวละครเยอะๆมันดีกว่าการที่เราเอาเพชรไปเปิดอาวุธอะไรเงี้ยความสามารถและ mechanic ของตัวละครเราไม่สามารถซื้อได้หรือว่าเอาอะไรมาทดแทนได้ แต่พวก W Engine หรือว่าอาวุธเนี่ยมันยังสามารถหาวิธีอะไรสักอย่างเอาอะไรสักอย่างมาแทนได้ นอกจากนี้ Orphie ผมรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง limit นะในเรื่องของการจัดทีม ปฏิเสธเลยไม่ได้ว่าทางทีมงานออกแบบตัวละครอย่าง Orphie มาเพื่อฟิตทีมอย่างแอมบี้แล้วก็ทริกเกอร์มันไม่มีทีมไหนเล่นได้ดีไปกว่าทีมนี้ละทุกๆอย่างมันส่งกันหมดแอมบี้ยืน field buff ให้กับทริกเกอร์แล้วก็ Orphie ทำ damage นอกสนาม buff ให้กับทริกเกอร์แล้วก็แอมบี้ในขณะที่ทริกเกอร์เองก็ทำ damage นอกสนาม stun แล้วก็ buff ทั้งทีม หรือถ้าให้ผมพูดง่ายๆคือ Orphie เป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อทีม After Shock แล้วถ้าพูดถึงตัวละครที่เด่นในเรื่องของ After Shock มันก็มีใคร มีแค่แอมบี้กับทริกเกอร์ไง แล้วก็มีเฟอร์รี่ของผมด้วยเซลล์เลย แต่ผมจะไม่ปฏิเสธนะว่าทีมนี้เป็นทีมหนึ่งที่เล่นสนุกมาก ทุกคนน่าจะเห็น gameplay ที่ผมโชว์ให้ดูตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว มันลื่นไหลทุกอย่างมันลงตัวแบบสุดๆ ผมกล้าใช้คำว่าเล่นสนุกได้เลยสำหรับทีมนี้ ความยากผมให้ระดับความปานกลางแล้วกันไม่ง่ายไม่ยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แต่ถ้าใครเล่นมานานแล้วผมว่าทีมนี้คือเล่นง่ายมาก มันเหมือนเป็นทีมสายทำ combo hit อะทุกอย่างมันรัวมันนัวไปหมด แล้วพอรู้ตัวอีกทีนึงบอสก็โบะแตก เพราะงั้นเผื่อสำหรับใครที่มีคำถามว่าถ้าไม่มีแอมบี้ไม่มีทริกเกอร์เปิด Orphie ดีไหม
อาจจะยังก่อนเนาะ
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.